ขอเชิญญาติธรรมทุกท่าน ร่วมบุญสร้างองค์หลวงปู่ดู่หน้าตัก 5 เมตร ณ บ้านบุญพรหมปัญโญ นครไทยนครธรรม จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งหลวงตาม้าได้เมตตามาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ร่วมหล่อในวันที่ 18 มิถุนายน 2566 ซึ่งขณะนี้นะคะ ทุกท่านก็ยังสามารถที่จะร่วมบุญฝากกระแสบุญกับหลวงปู่หลวงตาได้อยู่นะคะ ผ่านช่องทางที่แจ้งไว้ได้เลย ซึ่งเป็นบัญชีของแม่ชีบุญเย็น ท่านเป็นผู้ดูแลสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะคะ หรือติดตามท่านได้ที่ช่องทางบ้านบุญพรหมปัญโญนครไทยนครธรรมนะคะ เพื่อนๆสามารถร่วมบุญได้ตามกำลัง ใครมีมากก็ร่วมมาก ใครมีน้อยก็ร่วมน้อย จะ 5 บาท 10 บาทก็สามารถร่วมบุญได้ เวลาเราทำบุญ เพียงแค่เรามีจิตที่ปิติในบุญ กำลังบุญก็จะยิ่งมาก อย่ารอให้รวยแล้วค่อยทำบุญ เราต้องค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อย ถ้าสามารถสร้างบุญสร้างกุศลได้ทุกวันยิ่งดีนะคะ จากบุญเล็กๆก็จะกลายเป็นบุญที่ใหญ่ในอนาคต เวลาชีวิตเราได้พบเจอกับอุปสรรคใดๆ บุญนี่แหละค่ะ ที่จะมาคอยช่วยเหลือเรานะคะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมสร้างองค์หลวงปู่ดู่ด้วยนะคะ ขอให้อานิสงส์ผลบุญทั้งหมดส่งผลให้ทุกท่านมีความคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรม ให้ได้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังใจปรารถนาทุกประการทุกผู้ทุกคนนะคะ ขอให้มีบารมีหลวงปู่ดู่คอยคุ้มครองและชี้นำทางตลอดไปตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ และในครั้งนี้นะคะก็ได้เป็นตัวแทนเพื่อนๆส่งพระผงจักรพรรดิแล้วก็รูปลักษณ์หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่มีคาถาพระมหาจักรพรรดิด้วยส่งไปร่วมบุญเพื่อแจกให้ญาติธรรม 500 ชุดนะคะ แล้วก็มีพระผงจักรพรรดิเพื่อไปฝากบรรจุกับองค์หลวงปู่ดู่อีก 100 องค์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้รับอานิสงส์ผลบุญนี้ร่วมกันค่ะ